คือพ่อพันธุ์แบรงกัสนะครับโอ้โหวันนี้สวยงามมาก เราจะใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับในการคุมฝูงกับ F1 ตรงโน้นนะครับเพื่อจะยกระดับสายเลือด ตรงนี้จบนะครับ F2 เนี่ยถ้าพอได้พ่อตัวนี้นะครับ ในการคุมฝูงนะครับเรายืนยันว่าลูกออกมาเนี่ยนะครับตรงนู้น 50% ได้จากพ่ออีกก็ประมาณก็จะเป็นเลือด 62.5 แบรงกัสแดงนะครับ นี่นะครับท่านดูนะครับว่านี่พ่อพันธุ์ตัวที่1นะครับ ท่านดูนะครับสวยงามมาก นะครับอันนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์ฟาร์มของนันทวีฟาร์ม เราก็จะใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้คุมฝูง F1 ที่ท่านเกิดว่า80กว่าตัวนะครับ เพื่อที่จะยกระดับสายเลือดให้เป็น F2 ครับ ก็อย่างนี้นะครับวิธีการวางแผนการผลิตโคเนื้อเราก็จะใช้แบบนี้นะครับเพื่อผลิตสายพันธุ์ที่มีคุณภาพเราก็จะขึ้นทะเบียนนะครับก็ประสานกับสมาคมไทยแบรงกัสแล้วนะครับว่าเราจะ เป็นสมาชิกแล้วก็เราก็จะจดทะเบียนตรงนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดก็เป็นนวัตกรรมนะครับสายพันธุ์ของสมาคมธุรกิจการค้าสมาพันธ์โคเนื้อไทยนะครับก็คือเป็นนวัตกรรมผลผลิตนะครับแบรงกัสแดงนะครับของสมาคมธุรกิจการค้าสมาพันธ์โคเนื้อไทยนะครับ อันนี้นะครับแม่ที่เราเป็นแม่บล็อกนะครับลูกที่ออกมาท่านไม่ต้องห่วงก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับสวยงามแน่นอนนะครับยืนยันนะครับแล้วคุณภาพวันนี้นะครับด้วยคุณภาพตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในภาคนโยบายในภาครัฐต้องหันมาดูนะครับว่าเกษตรกรเราพัฒนาไปไกลแล้วนะครับที่เราจะดำเนินการตรงนี้ก็ขอให้ท่านได้ช่วยนะครับอุตสาหกรรมโคเนื้อไทยทั้งระบบนะครับให้อยู่ได้แล้วเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศนะครับขอฝากตรงนี้ไว้